สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ กลับมารับชมทันข่าว สิบสี่นาฬิกากันสักครู่ โดยช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน หนิง พรศิริกุลพัวทา ตำรวจกองปราบรวบสามสาว เจ้าหน้าที่เทศบาล ปลอมเอกสารผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้มีรายได้น้อย สมัครบัตรกดเงินสดถอนเงินกว่า สองล้านบาทนำไปใช้ส่วนตัว ตำรวจกองปราบ บังคับปราบปรามจับกุมนางสาวนุชลี เจ้าหน้าที่แผนกกองคลังนักวิชาการเงินและบัญชี นางสาวจุฬาภรณ์นักจัดการงานทั่วไป และนางสาวอมรรัตน์ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลเทศบาลจังหวัดพิจิตร สามผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยใช้เอกสารราชการปลอม เพื่อใช้เบิกถอนเงินสดจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบพร้อมตรวจยึดของกลาง ใบแจ้งหนี้จากธนาคาร ระบุชื่อบุคคลอื่น ห้าร้อยเจ็ด ฉบับ บัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ใบ สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของบุคคลอื่นจำนวน สามสิบห้า ชุด จับกุมตัวเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ต้องหาทั้งสามรายได้ไปพบกลุ่มชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเปราะบาง คนพิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้มีรายได้น้อยกว่า สี่สิบ ราย เพื่อทำเอกสารขอรับเงินช่วยเหลือจากทางราชการ ให้ชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวโดยใช้ได้ร่วมกันปลอมเอกสารและหนังสือรับรองเงินเดือนว่าเป็นข้าราชการ และปลอมรายได้เงินเดือนบัญชีมีเงินหมุนเวียนหลายหมื่นบาท พร้อมกับส่งข้อมูลไปยังธนาคารขออนุมัติสินเชื่อเงินสด บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดในนามของชาวบ้าน นำไปใช้ส่วนตัวมูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านบาท กำลังพลชุดปฏิบัติการโครงการทหารพันดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง จัดกิจกรรมเสริมสร้างองค์ความรู้แก่คณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีจำนวน สิบ แห่ง จากอำเภอสองแคว อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลและเข้าเยี่ยมชมแปลงผัก และฝึกปฏิบัติการจริง ภายในพื้นที่โครงการทหารพันดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง อำเภอภูเพียง เพื่อเสริมความรู้ทักษะด้านการทำเกษตรปลอดสารเคมี นอกจากนี้ได้ศึกษาเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ และด้านการประมงน้ำจืด ทั้งนี้เพื่อให้คณะครูนักเรียน สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติเพื่อเพิ่มแหล่งอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน ให้ได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน และนำความรู้ขยายผลแก่ครอบครัว ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สำหรับศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้นะคะใครจะเป็นผู้ชนะหมากรุกไทยเกมชี้ชะตา รวมทั้งแกงเขียวหวานจะช่วยไขปริศนาของบทกลอนที่ขาดหายไปได้อย่างไรมารับชมและร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันกับรายการศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องททบห้าค่ะกลับมารับชมทันข่าวได้อีกครั้ง สิบห้านาฬิกาสวัสดีค่ะ